ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองภูเก็ต จัดและส่งเสริมการเรียนรู้โดยพัฒนาการศึกษาใน 3 ด้านดังนี้ 3. การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ชุมชนและสังคม มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะอาชีพ และการยกระดับคุณภาพชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ รวมทั้งสิ้น 50 คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน วิชาชีพระยะสั้นแบบชั้นเรียน 31 ชั่วโมงขึ้นไป รวมทั้งสิ้น 93 คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน วิชาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ รวมทั้งสิ้น 394 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต รวมทั้งสิ้น 217 คน การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งสิ้น 68 คน รวมทุกกิจกรรมทั้งสิ้น 1,094 คน แยกเป็นชาย 405 คน และหญิง 689 คน